สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาเล่าเรื่อง ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึง สิบ ต้นไม้มงคลเสริมดวงรับทรัพย์ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิป อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ สิบ อันดับต้นไม้มงคลเสริมดวงรับทรัพย์ ตามความเชื่อนะครับ คนไทยเรานะครับเชื่อกันว่าต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาอารักษ์ต่างๆคอยดูแลปกปักรักษาหรือคอยดูแลคุ้มครอง แต่ต้นไม้ชนิดไหนที่สามารถปลูกในบ้านแล้วเสริมความรวยเสริมความปังรวมไปถึงโชคลาภวาสนาอำนาจให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อันดับสิบ ต้นนางกวัก ต้นนางกวักนะครับไม่ทราบแหล่งกำเนิดที่แน่ชัด แต่ได้รับความนิยมมาเนิ่นนานนะครับตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลย โดยคนไทยเชื่อกันว่านะครับต้นนางกวักจะช่วยเสริมทรัพย์ทำให้ร่ำรวย ช่วยกวักเงินกวักทอง และกวักโชคลาภวาสนาเข้ามาในบ้าน ส่วนใหญ่นิยมปลูกต้นนางกวักนะครับเป็นต้นไม้ดินสวน หรือปลูกในกระถางเลี้ยงภายในบ้านก็ได้นะครับ อีกทั้งยังมีความเชื่อจากชาวจีนว่าหากปลูกนางกวักไว้จะทำให้เจ้าของบ้านมีอายุยืนยาวด้วยส่วนการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยาก สามารถปลูกในบ้านได้ ไม่ชอบความเย็น ชอบแสงแดดรำไร ชอบความชื้นแฉะสูง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อย และอย่าลืมให้ปุ๋ยทุกๆ สามถึงสี่ เดือน และหมั่นลอกใบเก่าออกเมื่อต้นมีอายุมาก นอกจากนี้ยังสามารถแตกหน่อออกเป็นต้นใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ อันดับเก้า เงินไหลมาเงินไหลมาเป็นพันไม้เลื้อยที่มีเถายาว ลำต้นมีสีเขียวและกลมเกลี้ยง ใบเป็นแฉกลึกเข้าหาโคนใบ ส่วนปลายใบเรียวแหลม มีหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไป พืชใบมีสีเขียวปนเหลือง ไม้มงคลชนิดนี้แค่ชื่อเสียงเรียงนามก็รู้แล้วว่าเป็นไม้มงคล และมีความเชื่อว่าหากปลูกไม้ประดับชนิดนี้ไว้ในบ้าน เงินทองจะไหลมาเทมาตามชื่อ อันดับแปด ว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้อวบน้ำตระกูลเดียวกับกระบองเพชร ลักษณะของใบจะนิ่มๆ เหมือนยาง และด้านบนจะมีจุดสีเขียวเข้ม บนพื้นใบสีเขียวอ่อน เหมือนใบเป็นรอยช้ำ การดูแลรักษาง่ายมากๆ แค่ให้แสงแดดรำไรส่องถึงต้นและรดน้ำให้ชุ่มเพียงวันละหนึ่งครั้ง ส่วนความเชื่อกับต้นไม้ชนิดนี้ ว่ากันว่าบ้านไหนปลูกจะทำให้รวยตลอดไป เหมือนชื่อต้นไม้และถ้าเลี้ยงดูจนออกดอกเมื่อไหร่ เชื่อกันว่าเจ้าของจะมีโชคลาภมาถึงมือแบบฉับไว อันดับเจ็ด ว่านรวยล้นฟ้า ว่านรวยล้นฟ้าเป็นพืชในตระกูลโกนิมา ดอกมีสีขาวออกแบบช่อเชิงลดมีกาบบริเวณช่อใบมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนทั่วๆไปหรือบริเวณสูงสุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่อินเดียลงไปจนถึงมาเลเซียหมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซียประเทศฟิลิปปินส์ลาวเวียดนามและจีนตอนใต้ในประเทศไทยเดิมทีคนโบราณเรียกชนิดนี้ว่าว่านเขียวหมื่นปีหรือว่านขันหมากได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์จนมีหลายสีหลายชนิดและด้วยความที่คนไทยถือเป็นไม้มงคลจึงได้ตั้งชื่ออิงไปทางความหมายที่สื่อถึงโชคลาภเช่นบัลลังก์ทองเศรษฐีกวักมหามงคลเฮงเฮงเฮงกวักเงินกวักทองเพชรน้ำหนึ่งพาร่ำรวยโพมหามงคลบัลลังก์ทับทิมและว่านรวยล้นฟ้าเป็นต้นเชื่อกันว่าถ้าหากปลูกประดับไว้ที่บ้านจะช่วยเสริมสิริมงคลและโชคลาภให้กับผู้ปลูก อันดับหกต้นกวนอิมเป็นไม้ยืนต้นที่มีชื่อใกล้เคียงกับเทพเจ้าของชาวจีนและชาวไทยให้ความเคารพบูชากันทั่วไปเชื่อกันว่าต้นกวนอิมเงินกวนอิมทองนั้นเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะคนโบราณมักจะใช้ต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้มาประกอบในพิธีบูชาเทพเจ้าเชื่อกันว่าเมื่อปลูกกวนอิมในบ้านจะเกิดความเป็นสิริมงคลนำผลให้มีฐานะดีเกิดความร่ำรวยและเนื่องจากต้นไม้สำหรับการบูชาที่มีความเป็นสิริมงคลและคนโบราณยังเชื่อว่าบ้านไหนปลูกต้นกวนอิมเงินเอาไว้จะทำให้คนในบ้านนั้นมีฐานะดีช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่บ้านและผู้อยู่อาศัย อันดับห้า กวักมรกต โบราณเชื่อกันว่าต้นกวักมรกตเป็นไม้ประดับที่มีชื่ออันเป็นสิริมงคลและยังเป็นไม้เสี่ยงทายอีกด้วยกล่าวคือหากสามารถปลูกได้งอกงามจนมีดอกเจ้าของผู้ปลูกจะมีโชคลาภนอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าผู้ที่ปลูกจะโชคดีปรารถนาอะไรก็มักจะสมหวังนั่นเอง สี่ ว่านเศรษฐีเรือนในจุดเด่นของว่านนี้คือใบเรียวยาวขอบมีสีเขียวและมีเส้นสีขาวตรงกลางมีสรรพคุณช่วยให้ดูดสารพิษภายในอาคารที่พักอาศัยเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำรดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งและตั้งอยู่ในแดดรำไรส่วนความเชื่อเกี่ยวกับการเสริมดวงนั้นว่ากันว่าว่านชนิดนี้ช่วยป้องกันอันตรายและเป็นว่านเสี่ยงทายเรื่องโชคลาภ อันดับสาม สุภโชค สุภโชคหรือต้นเก่าลัดเป็นไม้ยืนต้นเขตร้อนมีถิ่นกำเนิดแถบอเมริกาใต้เป็นไม้มงคลโดยชื่อจากภาษาจีนเรียกว่าเหยาเฉียนซูที่แปลว่าเรียกเงินหรือเขย่าเงินส่วนตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าสุภโชคเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดเงินดูดทองเข้าบ้านหรือที่ทำงานถ้าหากปลูกไว้จึงจะช่วยให้โชคดีมั่นคงร่ำรวยนั่นเองสามารถนำมาใส่กระถางปลูกในบ้านได้ทรงพุ่มกว้าง สองถึงสาม เมตรแต่กิ่งเป็นชั้นๆเติบโตได้ดีในเขตที่มีอากาศอบอุ่นทนต่อสภาพแห้งแล้งดูแลไม่ยากเลี้ยงในบ้านได้ไม่ต้องโดนแสงมากชอบที่ร่มรำไรอุณหภูมิปานกลางควรหลีกเลี่ยงการใส่ปุ๋ยในช่วงปีแรกนะครับ อันดับสอง วาสนา ต้นวาสนาถือเป็นไม้เสี่ยงทายคนไทยโบราณ เพราะชื่อต้นวาสนามีความเป็นสิริมงคล โดยเชื่อกันว่าหากปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้าน และดูแลเป็นอย่างดี จนต้นวาสนาออกดอกจะช่วยให้คนในครอบครัวนั้นรับโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมหวัง อีกทั้งยังจะส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรือง และเสริมความมั่นคง ลักษณะของพันไม้ชนิดนี้มีใบเรียมแหลมยาว สีเหลือง หรือสีขาวอมเหลือง ดอกวาสนามีสีขาวไปจนถึงสีชมพู มีกลิ่นหอมมาก อันดับหนึ่ง ใบเงิน หรือต้นไม้สวรรค์ ใบเงินเป็นต้นไม้ความหมายดี เชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะช่วยนำความโชคดี ความมั่นคงร่ำรวย ความสำเร็จมาให้กับคนในบ้าน ในทางหลักฮวงจุ้ยยังถือว่าลักษณะใบเป็นรูปกลมมนของต้นใบเงินนั้น สื่อถึงเงินทองและสร้างพลังบวกภายในบ้านได้ด้วย ลักษณะทั่วไปของต้นใบเงิน คือใบไม้อวบน้ำ ทรงพุ่ม กิ่งเรียบ ใบกลมหนา ผิวมันเงา ใบสีเขียวหยก บางสายพันธุ์มีขอบแดงหรือสีเหลือง ออกดอกสีขาวอมชมพู พร้อมส่งกลิ่นหอมในช่วงหน้าหนาว ต้องการการดูแลน้อยมาก แต่อายุยืนยาว ทนแล้งทนชื้นได้เป็นอย่างดี ควรตั้งไว้ให้แดดส่องพอสมควร แต่อย่าให้โดนแดดจัดเกินไป และรดน้ำเฉพาะตอนดินแห้งเท่านั้น เอาละครับ นี่ก็เป็น สิบ อันดับต้นไม้มงคล ที่คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถนำมาปลูกประดับตกแต่งภายในบ้านคุณผู้ฟังได้เพื่อเสริมความร่ำรวยเสริมการเงิน อย่างที่บอกคนไทยเรามีความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้มาช้านาน หากอย่างไรก็แล้วแต่ลองหามาปลูกดูเผื่อจะช่วยให้คุณผู้ฟังนั้นร่ำรวยมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำได้นั่นเอง เอาละครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาคงต้องขอตัวลาไปก่อน อย่างไรก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการนาคาเล่าเรื่องวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ